รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย ยาเห็ดหลินจือชนิดแคปซูล ตราทวนทอง เก้าสิบเก้า เห็ดหลินจือสูตรคุณภาพ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ป๋องกพลครับ
เมย์ภัทรานิชค่ะ
ต้อนรับผู้ชมนะฮะเข้าสู่รายการเกาะติดพิศวงนะฮะห้วงเวลาแห่งการถ่ายทอดเรื่องราวลึกลับอย่างมีเหตุมีผลนั่นเองครับ
ค่ะและสำหรับเกาะติดพิศวงวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปเกาะติดเรื่องราวเกี่ยวกับเจ้าแม่ตานีหรือว่านางตานีนั่นเองค่ะ
อือฮึ
เรื่องราวของต้นกล้วยตานีเนี่ยเป็นต้นกล้วยที่คนไทยให้ความนับถือแล้วก็ศรัทธามายาวนานเลย
อืม แล้วก็หลายคนเนี่ยสงสัยนะครับว่าต้นกล้วยที่เวลาออกปลีแปลกๆก็จะทำให้ชาวบ้านเนี่ยเกิดความฮือฮาให้ความสนใจแล้วก็เกิดความศรัทธาเนี่ยนะฮะแล้วก็หลายๆครั้งชาวบ้านก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยเวลาที่มีการออกดอกออกผลออกลูกอะไรแปลกๆแบบนี้เนี่ยมักจะเกิดขึ้นกับต้นกล้วยศักดิ์สิทธิ์ที่คือต้นกล้วยตานีนั่นเองเรามีคำตอบนะฮะเกี่ยวเรื่องของต้นกล้วยหรือว่านางตานีมาฝากคุณผู้ชมครับ
ยอมรับจริงๆเชื่อเลยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
คือพี่สัมผัสได้ไง นี่คือเรื่องจริง
เมื่อเอ่ยชื่อถึงนางตานีแล้ว ตามความเชื่อที่มีมาแต่โบราณ เชื่อกันว่านางตานีเป็นหญิงรูปงาม สิงสถิตอยู่ในต้นกล้วยตานี นุ่งห่มสบายสีตองอ่อน ผ้านุ่งโจงกระเบนสีตองแก่ และกลิ่นกายหอมดั่งดอกกล้วย ชาวบ้านบางคนเชื่อว่าอภินิหารของนางตานีนั้นเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งทั้งในเรื่องความแปลกประหลาด อาทิเช่น ปลีกกล้วยที่ออกกลางลำต้น หน่อกล้วยที่ออกมาผิดปกติ และลำต้นที่แปลกประหลาดผิดเพี้ยนไป
ไม่เคยเห็นกล้วยอย่างนี้
ขึ้นมาต้นเดียวโดดๆเลยพอถางโคนต้นเสร็จก็เห็นเป็นลูกเป็นต้นกล้วยเป็นหน่อกล้วยทั้งหมดอะนับกันได้แล้วอะเก้าสิบเจ็ดต้นหวยออกก็ออกเก้าเจ็ด
รวมไปถึงการพบเห็นวิญญาณของหญิงสาวที่บริเวณต้นกล้วย
กลางคืนเนี่ยประมาณตีสี่ตีห้าไม่รู้ใครยืนเห็นแต่เงาตะพุ่มตะพุ่มอยู่
พอถ่ายรูปขึ้นมาปุ๊บเนี่ยจะมีรูปเด็กแอบอยู่ข้างโคนต้นกล้วยนะ เต็มไปหมดเลย
ความแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นนั้น สร้างความเชื่อให้แก่ชาวบ้าน โดยเฉพาะในเรื่องของโชคลาภและความอาถรรพ์
พูดแล้วขนลุก
อยากได้อะไรท่านก็ให้
บางคนก็พูดไม่ดีใช่ไหมพูดในทางที่ลบก็ออกมาให้เห็นเลย
บางคนฝันว่าท่านไปหาที่ห้องเนี้ย
ก็ออกลูกมามันก็ไปนับตรงก็อีกไม่กี่วันหวยออกมันก็ออกมาตามที่หวยออกนั่นแหละ
บางพื้นที่ถึงกับมีการตั้งศาลเพื่อบูชาและกราบไหว้ ด้วยเหตุที่ว่าพบเห็นหญิงสาวที่ต้นกล้วยบ้าง หรือแม้แต่การบูชากราบไหว้นางตานี แล้วได้สิ่งที่สมปรารถนาทุกครั้ง จึงเป็นเหตุให้หลายคนศรัทธาและแห่แหนนำสิ่งของมาถวายอย่างไม่ขาดสาย
บางคนก็ถูกเกือบแสน
บอกหวยเขาอะแต่ว่าถ้าถ้าได้ให้ขอชุดหนึ่ง เขาก็ถูกเขาก็มาแก้บน
แต่เมื่อย้อนกลับไปพูดถึงความแปลกประหลาดของต้นกล้วยที่เกิดขึ้น ในทางวิทยาศาสตร์ก็สามารถอธิบายถึงผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกัน
ค่ะซึ่งในประเทศไทยเองเนี่ยเรามีกล้วยเนี่ยเป็นร้อยชนิดนะคะชาวบ้านบอกว่าอุ๊ยอันนี้มันแปลกอันนี้มันแปลกอันนี้มันแปลกอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วเป็นเพราะว่าเราไม่เคยชินกับพันธุ์นั้นๆมากกว่ามันอาจจะปลูกอยู่ในจังหวัดอื่นๆแล้วเราก็ไม่เคยเห็นแต่ว่าจริงๆแล้วทั้งประเทศเนี่ยก็จะมีอยู่เป็นร้อยร้อยกว่าพันธุ์ แล้วเวลาที่ต้นกล้วยเนี่ยมัน พร้อมที่จะตกเครือให้ผลผลิตนะคะกล้วยทั่วๆไปตามธรรมชาติเนี่ยก็จะโผล่ที่สุดปลายของใบถูกไหมคะแต่ทีนี้ในกรณีที่ลำต้นเนี่ยมันเกิดการฉีกขาดแทนที่ช่อดอกเนี่ยจะเคลื่อนเคลื่อนที่ออกตรงสุดลำต้นเนี่ยก็จะออกบริเวณกลางลำต้นแทนก็เหมือนกับน้ำอะค่ะเวลาเราฉีดสายยางปกติน้ำก็จะออกสุดปลายสายถูกไหมคะแต่ถ้าเกิดว่ามันมีรอยรั่วบริเวณกลางสายยางน้ำมันก็จะพุ่งออกตรงจุดที่มันออกง่ายที่สุดอันนี้ก็เหมือนกันในกรณีเดียวกันค่ะ
อย่างไรก็ตาม ความเชื่อและความศรัทธาของชาวบ้าน ก็ยังคงเกี่ยวข้องกับนางตานีสืบไป นางตานีคืออีกหนึ่งเรื่องราวของตำนานที่ถูกกล่าวขาน จากอดีตจวบจนปัจจุบัน
เชื่อเหมือนเดิมครับ ยังมั่นใจเหมือนเดิมว่าท่านยังอยู่อยู่ ท่านก็อยู่นี่ตลอด
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองเนี่ยนะฮะ มันเกิดขึ้นจากความผิดปกติในลักษณะของทางวิทยาศาสตร์
ค่ะ
นะ แล้วก็ชนิดพันธุ์ของกล้วย ถ้าเป็นกล้วยชนิดอื่นพันธุ์อื่นเนี่ยเขาอาจจะไม่ค่อยซีเรียส แต่ว่าถ้าเป็นกล้วยพันธุ์ตานีเนี่ยเอาเป็นว่าชาวบ้านเนี่ยก็ไม่ค่อยอยากปลูกเท่าไหร่อ่ะ
ค่ะ แต่อย่างที่บอกไปค่ะว่าเราก็มีทั้งความเชื่อแบบอาถรรพ์ที่ชาวบ้านเขาเชื่อกันต่อมาสืบต่อกันมาเป็นเวลายาวนาน
อืม ครับ
แต่ก็มีการอธิบายได้ในรูปแบบของวิทยาศาสตร์เช่นเดียวกันนะคะ เชื่อได้ศรัทธาได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลต้องมีสติค่ะ
อืม อือฮึ
เอาเป็นว่าเราจบเรื่องราวของเจ้าแม่ตานีหรือว่านางตานีไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันค่ะ
อือฮึ ครับ
ช่วงหน้ายังมีเรื่องราวดีๆให้ติดตามชมกันได้นะคะ ในช่วงสัมผัสความเชื่อค่ะ
หนึ่งมื้ออาหารเจหมื่นชีวิตรอดตาย
ค่ะ
กินเจไม่ใช่เจ้าแม่กวนอิม
สนับสนุนรายการโดย ยาเห็ดหลินจือชนิดแคปซูล ตราทวนทอง เก้าสิบเก้า เห็ดหลินจือสูตรคุณภาพ
แล้วก็มาถึงช่วงที่สองของเกาะติดพิศวงนะครับเป็นช่วงของสัมผัสความเชื่อ วันนี้มีเรื่องหนึ่งครับคุณผู้ชมเชื่อว่าหลายคนสนใจแล้วก็อยากรู้นะฮะเรื่องราวของความเชื่อที่เกี่ยวกับการถือศีลกินเจนั่นเองครับ
ค่ะพอพูดถึงเทศกาลกินเจนะคะพี่ป๋องหลายๆคนก็มีความสงสัยค่ะว่าเอ๊ะเวลาที่เราจะเข้าไปสู่ช่วงของเทศกาลกินเจหรือเราจะกินเจเนี่ยเราควรจะปฏิบัติตัวยังไง
อืม อืม
ต้องถามพี่ป๋องว่าพี่ป๋องเนี่ยเคยที่จะกินเจหรือว่าเข้าไปอยู่ในเทศกาลกินเจเนี่ยได้ปฏิบัติบ้างไหมคะ
ครับ เอ่อเคยฮะแต่ก็อันนี้ตอบได้ไม่เต็มปากเต็มคำนะเพราะว่าทำได้ไม่เคยครบเคยวันหนึ่ง <laughs> สามวัน
จริงๆแล้วแค่วันเดียวก็ถือว่าโอเคแล้วนะพี่ป๋อง
เหรอ พูดแบบนี้น่าสนใจแล้วผมเชื่อว่าหลายคนก็สงสัยเหมือนกันว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยกินเจกินแล้วได้อะไรถือศีลและได้อะไรนะฮะและการกินเจต้องกินยังไงการถือศีลทำอะไรกี่วันอะไรยังไงบ้างนะฮะผมว่าหลายคนอยากรู้คำตอบแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะเมย์เชื่อว่าคุณผู้ชมก็อยากจะรู้ว่าถ้าเผื่อว่าเราต้องการจะกินเจแล้วอยากจะกินให้ถูกตามหลักของเทศกาลกินเจเนี่ย
อืม ครับ
ควรจะเป็นยังไงวันนี้เมย์ก็เลยหาคำตอบมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะคุณผู้ชมอย่างที่เมย์บอกไปนะคะว่าวันนี้เนี่ยเมย์จะพาคุณผู้ชมมาไขข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของเทศกาลกินเจวันนี้เมย์ก็เลยพาคุณผู้ชมค่ะมาอยู่กับสินแสมังกรหรือว่าอาจารย์ธนากรนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเมย์ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
จริงๆแล้วเทศกาลกินเจเนี่ยมันมีตำนานหรือว่ามีเรื่องเล่าความเป็นมายังไงบ้างคะ
คือถ้าพูดถึงตำนานการกินเจนั้นก็คือการรำลึกนึกถึงฮ่องเต้องค์หนึ่งในยุคที่ว่าชาวมองโกลเนี่ยเข้ามาครอบคลุมประเทศจีน
ค่ะ
แล้วไล่ล่าองค์ฮ่องเต้ยังเล็กๆอยู่ท่านก็เสด็จหนีลงบนเรือ ถูกไล่ตามจนกระทั่งยังไงก็ต้องเสร็จแน่ๆท่านก็กระโดดลงน้ำ
ค่ะ อืม
เพื่อ ดับชีวิตตัวเองไม่ให้ถูกจับได้ถ้าถูกจับได้ชาวมองโกลจะเอาฮ่องเต้องค์นี้ไปเรียกร้องชาวบ้านต่างๆท่านก็ยอมเสียสละนี่คือตำนานหนึ่ง
ค่ะ อืม
จุดนี้ทำให้ ชาวประชาชนรุ่นหลัง
ค่ะ
หันกลับมาว่าเราต้องไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเพื่อรำลึกถึงองค์ฮ่องเต้องค์นั้นหนึ่งมื้ออาหารเจหมื่นชีวิตรอดตาย
อืม โอ
คงเคยได้ยินไหมฮะคำนี้พูดกันมากเพราะนั่นคือนี่คือเรื่องของตำนาน
้ ค่ะ การกินเจแบบคนไทย
อ่า
กับคนจีน
ครับ
ก็จะมีความแตกต่างกัน
คนไทยกินเจคืออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแต่คนจีนกินเจตามประเพณีและจังหวะเวลาเข้าสู่ฤดูกาลหลังไหว้พระจันทร์สิบห้าวันต้องกินเจแล้วแล้วต้องเป็นเก้าวันด้วย
ค่ะ วิธีการกินหรือว่าวันเวลาที่กินเนี่ย
ครับ
มันเหมือนกันไหมสามวันมันต่างจากเก้าวันยังไงหรือยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับ จริงๆนะมันไม่ต่างกันแต่ว่าเทศกาลเก๋าหวยคือเดือนเก้า
ค่ะ
ต้องเก้าแล้วบูชานพเคราะห์ทั้งเก้าดวง
ถ้าเผื่อว่าคนที่กินอาจจะกินแค่สามวันหรือห้าวันถือว่าผิดกฎไหมคะ
อืม ไม่ผิดกฎเขาได้อย่างหนึ่งคือหนึ่งเขาไม่ได้ทำร้ายใครแล้วชีวิตนี้เขาได้บุญที่ไม่ได้ฆ่าสัตว์คือการได้แต่ไม่ได้ตามขนบธรรมเนียมประเพณี
มีอาหารเจที่แปรรูปมาให้เหมือนกับอาหารที่เป็นเขาเรียกว่าอาหารชอจริงๆเลยแบบนี้เนี่ยถูกหรือผิดยังไงหรือเปล่าคะเรื่องของอาหาร
ครับ คือ ข้างนอกเนี่ยเราไม่รู้ว่าที่เขาเอามาเนี่ยมันเป็นเนื้อสัตว์จริงหรือไม่จริงแต่เรากินโดยโดยสำนึกว่าไม่มีแปลว่าตัวเราบริสุทธิ์
อืม คือใจเราตั้งมั่นว่าเราเนี่ยแหละเราไม่ได้กินเนื้อสัตว์
ครับ ใช่เราจะได้เต็มที่เลยแต่อาหารห้ามของเจ
ค่ะ ที่ต้องห้ามจริง
คือ คือพวกผักที่มีกลิ่นฉุน
ๆอือฮึ
จริงๆพวกนี้ไม่ใช่เราคิดว่ามีกลิ่นที่ไม่ดีไม่ใช่ครับ
ค่ะ
เป็นอาหารที่กระตุ้นต่อม ต่อมฮอร์โมนของความอยากการกินเจนี้ให้ลดละเลิกทุกอย่างมีอีกหลายท่าน
อืม
ไปพูดบอกว่าการกินเจแล้วกินหอยนางรมไม่ผิดเคยได้ยินไหม
ค่ะ อ่าหลายๆคนบอกว่ากินเจกินหอยนางรมได้แต่บางคนก็บอกว่าหอยนางรมก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งก็ชีวิตหนึ่งเหมือนกันแล้วทำไมถึงกินได้บางคนพูดแบบนี้
ถูกครับ ครับ อ่า เขาเรียกว่าถูกอ่าพวกทำหอยนางรมขายหลอกเรื่องราวนี้เป็นการแต่งขึ้นบอกว่าในการละครั้งหนึ่งองค์เจ้าแม่กวนอิมเสด็จไปทางน้ำบนทะเลกว้างใหญ่ไม่เห็นอะไรเลยเจ้าแม่กวนอิมหิว
ค่ะ
ก็เลย ตั้งว่าถ้าตะเกียบคู่นี้ติดอะไรในน้ำเป็นเจหมด
อ๋อ
ก็เลยติดหอยนางรมขึ้นมาแล้วก็รับประทานได้คือตั้งแต่นั้นหอยนางรมก็กลับขายดีในเจบางคน นี่คือเป็นการสนับสนุนบาป
ค่ะ
กินเจไม่ใช่เจ้าแม่กวนอิม
เทศกาลกินเจกินเจไม่ไหวจริงๆขอกินเป็นมังสวิรัติแทนกันได้ไหมคะ
ครับ วิรัตคือเราไม่เอามังสะก็คือเนื้อสัตว์เราไม่กินเนื้อสัตว์ วันที่เรากินถ้าคุณไม่เป็นทุกข์แปลว่าคุณได้เต็มที่นะครับ
อืมทุกๆปีเขาจะกินกันแค่ครั้งเดียว
ครับ
แต่เห็นอาจารย์บอกว่าปีนี้เนี่ยจะพิเศษกว่าทุกปี
เออ เดือนเก้า สองร้อยปีมีหนึ่งครั้ง
ค่ะ
ปีนี้ตรงกับเดือนเก้าครบสองร้อยปีฉะนั้นในเก้าครั้งที่สองควรกินเจอีกครั้งหนึ่งครั้งแรก
ค่ะ ครั้งแรก
ยี่สิบสี่กันยาถึงวันที่สองแล้วอีกครั้งหนึ่งยี่สิบสี่เหมือนกันแต่เป็นตุลา
ค่ะ
ถึงวันที่หนึ่งพฤศจิกา
การทานเจเนี่ยเขามีความเชื่อกันไหมคะว่าจะช่วยส่งเสริมดวงในเรื่องไหนบ้าง
ครับ คนที่เคยป่วยอยู่ในโรคบางโรคที่เป็นอยู่นะฮะ
ค่ะ
กล่าวกันว่าจะหายไปเลยตรงนี้มันจะย้อนกลับเข้าสู่หลักความเป็นจริงตรงที่ว่าในเก้าวันนั้นเราไม่ทานเนื้อสัตว์เลยไอ้ของทั้งหลายที่มันเน่าเสียเนี่ยมันกลับดีขึ้นหมด สองคือจิตเราที่ไม่มุ่งทำร้ายใครจะส่งผลย้อนให้ ชีวิตนั้นดีขึ้นอันดับที่สามบูชาดาวนพเคราะห์ดาวนพเคราะห์คือดาวที่ไม่มีแสงสว่างยกเว้นดาวอาทิตย์เรียกว่าดาวฤกษ์เมื่อดาวนพเคราะห์ถูกสะกดไว้ดาวฤกษ์ก็จะส่งแสงเปล่งเมื่อดาวฤกษ์นั้นส่งแสงปั๊บอาทิตย์มีพลังชีวิตก็จะสว่างและก้าวหน้าขึ้นบางคนบอกว่าต้องนุ่งขาวห่มขาวไหม
ค่ะ
นุ่งขาวห่มขาวแปลว่าเราเข้าไปตรงนี้เราทำเหมือนเขาหมดเหมือนพนักงานทักที่หนึ่งสองจิตให้เบิกบานพยายามข่มความโกรธนะครับอะไรนิดหน่อยยิ้มไว้อย่าเก็บอารมณ์ที่ได้มาทั้งหมดกลับมาบ้านแล้วหมดความสุขได้ใจดีที่สุดครับ
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง โอ้จะว่าไปนะฮะ ถ้าต้องปฏิบัติตัวมันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะน้องเมย์นะ ถ้าเราสามารถถือศีลได้งดละเนื้อสัตว์ได้อะไรแบบเนี้ยแล้วถ้าทำครบทุกวันนะ
ค่ะ
ต้องบอกว่ามันจะได้บุญกุศลที่ยิ่งใหญ่เลยนะ
เทศกาลกินเจในปีนี้ค่อนข้างที่จะคึกคักเลยเพราะว่าอาหารเจเนี่ยหาทานง่ายมากแล้วก็มีหลากหลายรูปแบบให้เลือกเลย
อ๋อ อืม
ถ้าเผื่อพี่ป๋องจะกินเหลืออีกสามวันยังทันอยู่ค่ะ
ครับ อ้าว จะพยายามดูฮะ อ้าว ยังไงก็ตามนะอย่างที่น้องเมย์บอกนะฮะ ผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับทุกคนก็แล้วกัน แล้วก็รวมไปถึงตัวเองด้วย
ค่ะ
ว่าจะต้องทำให้ได้แล้วก็ปฏิบัติให้ได้นะฮะ เพราะว่าเราทำได้เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่หนึ่งครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อในช่วงของเตือนภัยใช้สติครับ
คู่ผัวเมียชาวต่างชาตินะคะเขาสนใจในตัวน้องมากเลยนะคะเขาอยากจะให้น้องรับอุ้มบุญของเขานะคะ
สนับสนุนรายการโดย ยาเห็ดหลินจือชนิดแคปซูล ตราทวนทอง เก้าสิบเก้า เห็ดหลินจือสูตรคุณภาพ
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่พี่หนิงนะคะ คือพี่หนิงจะโทรมาถามเรื่องเอ่อรับอุ้มบุญของคู่ผัวเมียชาวต่างชาติอะค่ะ
อ๋อค่ะเอ่อแล้วลี่จะได้งานนี้หรือเปล่าคะ
อุ้ยได้สิคะ คู่ผัวเมียชาวต่างชาติอะค่ะเขาสนใจในตัวน้องมากเลยนะคะเขาอยากจะให้น้องรับอุ้มบุญของเขานะคะ น้องจะโอเคไหมอะคะ
อ๋อได้ค่ะ ไม่มีปัญหาค่ะ
งั้นน้องลี่ออกมาเจอพี่หนิงไหมคะ เรามาคุยเรื่องสัญญางานกันนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีค่ะคุณน้องพี่หนิงเองนะ พี่นัดคุณหมอไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้คุณน้องออกมาเจอพี่ที่โรงพยาบาลตามที่คุยกันไว้เลยนะคะ
อ๋อค่ะเอ่อแล้วลี่ต้องเตรียมอะไรไปบ้างคะ
ไม่ต้องลำบากอะไรเลยจ้า งานเนี้ยคุณน้องทำใจให้มันสบายๆเท่านั้นก็พอแล้วจ้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ อืมได้งานแล้ว อืม
ร่างกายของน้องดิฉันไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมคะคุณหมอ
ครับ เพราะคุณลี่ยังอยู่ในวัยสาว ร่างกายแข็งแรงดี พร้อมสำหรับการอุ้มท้องในครั้งนี้ครับ
อืมงั้นอย่างนี้คุณหมอก็สามารถที่จะฝังตัวอ่อนลงในมดลูกของน้องดิฉันได้แล้วสิคะ
ได้ทันที ถ้าคุณลี่พร้อมครับ หลังจากที่ฉีดตัวอ่อนเข้าไปเนี่ย ร่างกายคุณลี่ก็ปกติดีทุกอย่างนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะ
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคุณลี่นอนพักสักครู่หนึ่งก็แล้วกัน
ขอบคุณค่ะ
ก็อย่างที่ตกลงกันเอาไว้นะคะ ทางฝั่งผัวเมียฝรั่งน่ะเขาโอนเงินมาให้พี่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพี่จะจัดการเสร็จสรรพให้คุณน้องก็แค่เตรียมรับเงินแล้วก็เป็นแม่ที่ดีของลูกในท้องแทนไปก่อนนะคะ
ค่ะ ลี่จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด พี่ไม่ต้องห่วงค่ะ เอ่อ แล้วลี่จะได้เจอพ่อแม่ของเด็กคนนี้ตอนไหนคะ
อืม คงจะไม่ใช่ช่วงนี้นะคะ เพราะว่าเขากำลังยุ่งๆกับงานทางโน้นนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงเขามาแน่นอนจ้า
หมอได้ทำการอัลตราซาวด์เด็กในท้องแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ผ่าน ยี่สิบเอ็ด สัปดาห์แล้ว เด็กก็แสดงลักษณะทางกายภาพได้ครบแล้ว ซึ่งเพราะแบบนี้ก็ทำให้เราได้รู้ว่าเด็ก เป็นโรคปากแหว่งเพดานโหว่ แล้วก็หัวใจมีความผิดปกติครับ
ดิฉันช็อกมากเลยค่ะคุณหมอ แล้วทีนี้เรายังทำยังไงก็ดีอะคะแล้วจะมีทางรักษาไหมคะคุณหมอ
นั่นสิคะคุณหมอ มีทางรักษาไหมคะ ฉันสงสารเด็กคนนี้เหลือเกิน
เธอรู้แล้วใช่ไหม ว่าจะต้องทำยังไงกับเด็กในท้องของเธอ
ไม่นะพี่หนิง ฉันอุตส่าห์อุ้มท้องเด็กคนนี้มาตั้งห้าเดือน ฉันไม่ยอมทำแท้งเอาเด็กออกหรอกนะ มันบาปนะพี่ แล้วตลอดเวลาฉันถือเรื่องนี้มาตลอด
โอ้ยพ่อแม่ของเด็กเขาไม่ต้องการให้เธออุ้มท้องลูกเขาแล้ว เพราะว่าเขาไม่ต้องการที่จะรับรู้ว่าลูกของเขาเกิดมาจะเป็นยังไง
ทำไมเขาถึงใจร้ายกับลูกได้ลงคอล่ะ นี่ลูกของเขานะ ยังไงฉันก็ไม่ยอมเอาเด็กออกแน่นอน
เธอแน่ใจแล้วเหรอที่เธอพูดออกมาอย่างเงี้ย เพราะว่าการที่เธอพูดออกมาอย่างเงี้ย มันหมายความว่าเธอผิดสัญญาที่ตกลงกับเขาไว้ตั้งแต่ทีแรกว่าถ้าเด็กคนนี้ผิดปกติจะต้องเอาเขาออกไปซะ
เออ คือฉัน
คิดดีๆทางพ่อแม่เขาสามารถฟ้องเธอได้ ถ้าเธอผิดสัญญากับเขาที่ตกลงกับเขาไว้ตั้งแต่ทีแรก ถ้าเธอขืนยังดื้อดึงที่จะเอาเด็กคนนี้ไว้เนี่ย เธอต้องยอมรับที่จะรับผิดชอบปัญหาใหญ่ที่จะต้องตามมาแน่ แล้วเธอจะรับเลี้ยงไอ้ปัญหาที่เธอไม่ได้จะเกี่ยวข้องเลยเนี่ยนะ เธอคิดดูเอาละกัน ว่ามันจะคุ้มไหม เฮ้ย
มีหน้าหาเรื่องใส่ตัวเลย แล้วนี่ฉันจะทำยังไงดี
โอ้ต้องบอกเลยนะครับว่าเรื่องนี้ที่ชมไปสะเทือนใจมากๆนะ
ค่ะ
กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเด็กคนหนึ่งที่เกิดมาเนี่ยนะเอาเข้าจริงๆทีแรกนึกว่าจบลงแบบสวยๆงามๆดีๆนะแต่สุดท้ายก็ปรากฏว่าน้องเกิดมาแล้วก็มีอาการผิดปกติ
ค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันน้องเมย์ว่าตกลงแล้วจะโทษใครใครผิดใครถูกอะไรยังไงแต่สุดท้ายเนี่ยเด็กเนี่ยน่าสงสารมากที่สุด
การที่เราไปอุ้มบุญแบบนี้กลายเป็นว่าสุดท้ายอุ้มบาปซะ
อืม
มากกว่าแบบนี้เพราะว่าพอเด็กที่เกิดออกมาแล้วเนี่ยกลายเป็นเด็กที่มีปัญหา
ครับ อืม
พ่อแม่ก็ไม่รับเลี้ยงแบบนี้เนี่ยผลที่ได้มาต้องบอกเลยว่าไม่คุ้มกันเพราะฉะนั้นต้องใช้สติอย่างมากๆเลยนะคะแล้วก็ต้องนึกถึงผลที่จะตามมาด้วย
อืม ย้ำเลยนะฮะว่าจะทำอะไรก็ตามแต่ต้องใช้สตินะฮะแล้วก็ใช้สติทุกครั้งในการกระทำอะไรก็ตามแต่อย่าทำให้สตินั้นหลุดลอยนะฮะการที่เราขาดสตินะฮะขาดการยั้งคิดยั้งทำนั้นอาจทำให้เกิดเขาเรียกว่าเรื่องไม่ดีกับตัวเองก็ได้
ค่ะ
ฝากไว้กันแล้วกันนะฮะวันนี้เวลาหมดลงเรียบร้อยกับเกาะติดพิศวงนะฮะวันนี้ผมและน้องเมย์นะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่วันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
การทำแท้งหรือการที่ให้บุคคลอื่น ทำแท้งไปก็ผิดศีลในข้อที่หนึ่งมนุษย์ ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน ดังนั้นเราทุกคน เกิดมาก็ตามก็ด้วยผลกรรมที่เรากระทำเอาไว้ในชาติปางก่อน การทำแท้งไปก็ถือว่าเป็นการบาปมหันต์แม้แต่ผู้ที่ทำโดยตรงก็ดีและผู้ที่สนับสนุนก็ถือว่าบุคคลนั้นย่อมมีกรรมและมีบาปติดตามไปเจริญพร